สวัสดีค่ะคุณผู้ชม บ้านใครที่มีข้าวเหลือหรือว่าข้าวบูดข้าวที่กินไม่หมดแล้ว เราสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยบำรุงพืชผักสวนครัวของเราได้ ขั้นแรกเลยเราก็จะนำข้าวใส่ลงในภาชนะ และเราก็จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อย แล้วเราก็จัดการบี้ข้าวนั้นให้สารอาหารนั้นออกมา ปุ๋ยข้าวเหลือของเรานั้นทำเสร็จเราใช้ได้เลย โดยไม่ต้องหมักให้เสียเวลาด้วยค่ะ หลังจากที่เราบี้ข้าวจนสารอาหารออกมาแล้ว เราก็มาใส่ในถ้วยน้ำที่เราเตรียมเอาไว้ 1 ลิตรค่ะ ในน้ำของข้าวนั้นก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินจำนวนมาก ซึ่งมีประโยชน์ต่อต้นพืชผักก็จะช่วยทำให้พืชผักของเราเขียวงามและก็ช่วยบำรุงดินทำให้ดินดีมีความร่วนซุย เมื่อเราไปรดพืชผัก พืชผักของเราก็จะเขียวงามโตไว หลังจากที่เรากรองเอาแต่น้ำของเขาก็จะได้น้ำขาวๆแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่กาแฟดำไปประมาณ 1 ช้อนชา เราก็จะใช้วิธีการกะเอาเลยค่ะ ในกาแฟก็จะมีไนโตรเจนจะช่วยบำรุงใบและก็ช่วยป้องกันแมลงได้ดีมากค่ะ แล้วเราก็จะเติมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังไป 1 ช้อน เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยเร่งในการแตกยอดแตกใบใหม่ให้ใบนั้นงามอยู่ตลอดเลยค่ะ แล้วเราก็จะ คนๆส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ถ้าเข้มข้นเกินไปเราก็สามารถเจือจางกับน้ำได้อีกค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปรดหรือว่าใส่ป๊อกกี้เพื่อนำไปฉีดได้เลยค่ะ นี่คือต้นโหระพาที่อยู่ข้างบ้านของเรา เราก็จะเก็บกินเขาบ่อยๆ เมื่อเราเก็บกินบ่อย เราก็ควรที่จะมีการให้สารอาหารเขาอยู่เป็นประจำ ก็จะทำให้เขาแตกช่อ แตกยอดออกมาให้เราเก็บกินอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นต้นพริกของเรา เมื่อเราฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เป็นประจำก็จะช่วยกระตุ้นในการติดดอกออกผล เราก็จะมีพริกได้เก็บกินตลอดเลยค่ะ เมื่อเรามีข้าวเหลือหรือว่าข้าวที่บูดแล้วกินไม่หมด เราก็ไม่ทิ้ง เรานำมาทำเป็นปุ๋ยบำรุงพืชผักสวนครัวของเราได้ทุกชนิด พืชผักของสวนครัวของเราก็จะเขียวงามและโตไวเป็นอย่างมากเลยค่ะ เป็นการประหยัดปุ๋ยไปในตัวด้วยค่ะ นี่คือต้นผักชีของเราค่ะ เราก็สามารถฉีดพ่นได้ค่ะ ทั้งพืชที่มีดอก มีผลหรือว่าผักใบแบบนี้ ก็จะทำให้ผักชีของเราเขียวงาม และโตไวค่ะ และที่สำคัญปลอดสารอีกด้วย เราจะกินเมื่อไหร่เราก็มาเก็บไปกินได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ